เฮ้ย นี่ โอ้ยสามพันหนึ่ง ยิงต่อเนื่องจัด คำเตือนวิดีโอนี้ห้ามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีรับชมคนเดียวแต่ห้าคลิปนี้มันยอดเยี่ยมและเท่มากก็เรียกเพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องชาวโลกชาวภูโตทุกทุกท่านมารับชมกันได้เลยนะครับผม อ่ากล่าวสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ พี่เหยินสล็อต pg กับเกมที่ผมจะพามาเล่นวันนี้นะแคนดี้เบลอนะ เบลอหรือเบลอนะเออ ไปเลยดีกว่าเออมากับทุนหนึ่งแสนนะรอบนี้ล่าสุดผมเล่นไปกับทุนห้าพัน เอาใจคนทุนน้อยรอบนี้มากลับมาทุนหนักเหมือนเดิมนะ ไปดูอัตราการจ่ายกันหน่อยเดียว เออไม่มีอะไรมากเนี่ยเหมือนเดิมให้ผมให้ดูแค่นี้ไม่ขี้เกียจอธิบายตรงนี้นะเออ มีการระเบิดช็อกโกแลตระเบิดช็อกโกแลตระเบิดหวานลึกแล้วอุ้ย น่าจะคูณมาอยู่นะมาดูกันที่เข้า scatter ดีกว่า อ่าสามตัวสิบรอบนะแค่นั้นแหละรู้แค่นั้นแหละเออ <laughs> รู้แค่นั้นแหละ รู้แค่นั้นแหละแล้วก็อุ้ย bet ถึงหนึ่งพันก็ไปดีครับหนึ่งพันอ่ะ turbo auto เหมือนเดิมฮะ turbo auto เหมือนเดิมฮะ เปิดประเด็นไปก่อนเลยสามสิบรอบ มาคอนเทนต์อีกหมุนอีกสามหกสิบรอบนะ มากับคอนเทนต์หกสิบรอบแล้วกันวันนี้ เออ turbo auto หกสิบรอบกับทุนหนึ่งแสนจะเป็นยังไงเอ้า มัวแต่พูดนะเข้าไปแล้ว เออเอาดิ หกสิบรอบจะเป็นยังไง อืม หือ อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องจัดครับ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด อุ้ย อุ้ย นี่ยังไม่จบนะ เอาเรื่องอะ ยังไง อืม ยังไง ยังไง เหลืออีกสามรอบ อีกสามรอบขอหนักๆได้ไหม <coughs> โอ้ยไอนะทุกคนไอ ขอโทษด้วย เอ้ย มียิงจรวดมียิงจรวด มียิงเป็นแถวนะยิงเป็นแถว อืม อี สามหมื่นเจ็ดห้าสวยฮะเปิดประเด็นมามาถึง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลย เออ หมุน หมุน turbo auto หกสิบรอบจะเป็นยังไงนะ ยังไง ระเบิดตุ่มเอ้ย เฮ้ย มันก็มันเหมือนกันนะนี่ เออ แคนดี้เบลอเอ้ย หุย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย นี่ หูยสามพันหนึ่ง ยิงต่อเนื่องจัด เฮ้ยแม่งมันดีว่ะแม่ง แม่งเข้าดีจัด เข้าดีไม่ว่านะแม่งปุ๊บปั๊บรับโชคเลย อืม อืม ยังไง อีกเจ็ดรอบ มากับคอนเทนต์ หก เทอร์โบออโต้หกสิบรอบเหมือนเดิม เพิ่มเติมเดี๋ยวมีอะไรบอกเอ้ย แต่รู้ๆแม่งเพลินดีว่ะ แม่งเพลินดีว่ะ แม่งเพลินดีว่ะเออ อืม ยังไง ยังไง อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องจัด ไหน สิบรอบเก้ารอบเจ็ดรอบสุดท้ายอือ อุ้ยมันเข้าขาดีจัด อันนี้ยิงอีกโอ้ยยิงสองช่องยิงสองช่อง ยิงสองช่องอุ้ยรวมกัน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบเกมนี้ว่ะ ผมชอบเกมนี้ว่ะแม่งเข้าดีจัดๆเลยอะ เออ เข้าดีจัดๆนะ ยังไง เอ้ย ต่อเนื่องจัดฮะ เออ หมุนไปแล้วนะสามสิบรอบเหลืออีกสามสิบรอบสุดท้ายมา สามสิบรอบสุดท้ายเราจะเป็นยังไง เออ เอาดิ เอาดิหกเอ้ยวืดไปหลายดอกแล้วนะเออ ยังไงเฮ้ยระเบิดช็อกโกแลต ระเบิดเอ้ย ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เออ พูดไปถูกแล้ว เออพูดไปถูกแล้วนะ มันวืดไปหลายดอกอุ้ยรอบเออเข้า อ้าว คอนเทนต์หกสิบรอบเทอร์โบออโต้หกสิบรอบ อืม อุ้ย เจ็ดรอบสุดท้าย อืมคูณสองอ่ะ คูณเรื่อยๆคูณเรื่อยๆ คูณเรื่อยๆไง เออ เฮ้ย ขออีกสักหน่อยขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อยได้ไหม ขออีกสักหน่อยได้ไหม เออ ขออีกสักหน่อยได้ไหม เหอหมื่นห้าหมื่นห้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ดีนะ เออสิบห้ารอบสุดท้ายสิบห้ารอบสุดท้ายจะเป็นยังไง สิบห้ารอบสุดท้าย สิบสี่ สี่รอบสุดท้าย สามสิบสอง ยังไงครับยังไง อืม เออ เอ้ยเออ ยังไง อีห้ารอบสุดท้าย ห้ารอบสุดท้าย อุ้ยระเบิดหนักจัดระเบิดหนักจัด ระเบิดหนักจัด อุ้ยห้ารอบสุดท้ายมันเอาจัด อุ้ยหมื่นสองนะ สี่รอบสี่รอบ สามรอบ ระเบิดช่องแรกไปแล้ว ยังไงเออ เออ ยังไง เออ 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 ไม่เป็นไรฮะเอาพอพอเลย มีเศษอ่ะเศษสามร้อยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรครับมากับคอนเทนต์เทอร์โบออโต้หกสิบรอบนะ กะมา ทุนเท่าไหร่นะหนึ่ง แสนหรือห้าหมื่นวะไอ้เหี้ยลืม ไอ้เหี้ยเพลินไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้บอกกันเลยใต้คอมเมนต์กันบอกกันได้เออต้องดูไปแล้วบ๊ายบาย